คุณสรพงษ์ชาตรีด้วย
โอ้ฟิล์มเขามีฟิล์มเขามีในตู้ฟิล์มเขามีในตู้
ฟิล์มมีขาย
ฟิล์มเขามีขายในตู้ตรงเนี้ย
ฟิล์มมีขายมีไหม
ตรงที่กระเบื้องอ่ะตรง
ฟิล์มหมดแล้วโอ้ทุกอย่างขายดีจริงๆลอตเตอรี่ก็หมดฟิล์มก็หมด อาหารยังอยู่นะโยมยังไม่หมดอาหารยังไม่หมด ล็อกเก็ตยังอยู่มารับล็อกเก็ตกันโยม ล็อกเก็ตยังอยู่ยังไม่หมด ล็อกเก็ตคล้องคอโยม เงิน200 บาทโยมยังหาใหม่ได้ แต่ล็อกเก็ตนี่มีที่นี่ที่เดียวที่รับจากคุณสรพงษ์ชาตรี ย่ามไปไหน โยมประเทือง และคนดูพระนะพระยอดธงกับสร้อยไม่รู้ติดย่ามใคร พระ
ขอต้อนรับขอต้อนรับบ้านอยู่ไหน เอา
ถ้ากิ่งเพชรกลับแล้วขอให้เดินทางกลับด้วยความแคล้วคลาดปลอดภัยโชคดีมีชัยทั่วกันทุกคนนะ
คุณจำนงพาไปทานข้าวก่อน
โยมกิ่งเพชร ขอเดินทางกลับด้วยความแคล้วคลาดปลอดภัยนะ โชเฟอร์
ยายอายุเท่าไหร่
รถขุนแผนพรเทพถาวร
17ไม่คล้องอีก
นำพาคณะศรัทธาของญาติโยมชาวกิ่งเพชรกลับสู่บ้านสู่จุดหมายปลายทางด้วยความแคล้วคลาดปลอดภัยบารมีของหลวงปู่โตปกปักรักษาคุ้มครองตลอดเส้นทางตลอดทั่วอายุชีวิตไขของท่าน
เยี่ยมเยี่ยมเลย
ขอให้ประสบความสำเร็จความเจริญที่ไหนก็ตาม
ป้ากิมหวยป้ากิมหวยสวัสดีครับ ป้ากิมหวยสวัสดีครับ
ไม่เป็นไรคุณโยมกิมพวยบอกอนุญาตให้สรพงษ์แจกไปก่อนนะก่อน
ออกไม่ได้เลย
ออกไม่ได้ตอนนี้ นะ ยังออกไม่ได้คล้องเลยคล้องแล้วรับเลยคล้องแล้วรับ
จะคล้อง
ใจเย็นๆโยมช้าๆใจเย็นๆนะ ปีนี้เป็นผู้แจกคล้องคลอก่อนเดี๋ยวปีหน้าจะเป็นเจ้านะไปเจิม นะโยมทำบุญแล้วเจิม
คุณจำนงครับคุณจำนงสรพงษ์โยมสรพงษ์โยมจะอยู่ข้างหลังช่วยตัวเองก่อนนะคุณจำนงนะ
โอ้ ภูมิใจภูมิใจโยม โยมไม่เป็นไรไม่เป็นไรงานบุญอย่างนี้ช่วยเหลือ ไม่ถือกันไม่ถือกันโยมมีศรัทธาสรพงษ์ด้วย นะ ย่ามใบนี้ใส่เงินหลายสิบล้านแล้ว นะ
อ๋อคุณพินิจ จากอ่อนนุชเดือน
โยมพินิจจากอ่อนนุชท่านได้นำอาหารมาตั้งตามโต๊ะเพื่อที่จะถวายภัตตาหารเพลพระเป็นการกองอำนวยการแห่งนี้ก่อน โยมที่อยู่ด้านหน้า หากยังไม่ได้ปิดทอง
ฮะ ให้ผมปลุกเสก
นะขอให้พ่อมาปิดทองก่อน
นี่ดีกว่า อ้าวสังฆังรวยธรรมังรวยสังฆังรวยหลวงปู่โตให้ลูกหลานมีเงินนะหลวงปู่นะให้ลูกหลานรวยรวยรวย ไม่ใช่เสกนะอาราธนาหลวงปู่โต
ขอบารมีจากหลวงปู่นะปกปักรักษาคุ้มครอง
พุทธสรพงษ์เสก บารมีหลวงปู่ เวลานี้เราใช้จ่ายอยู่เดือนละประมาณ1 ล้านบาท นะครับจะรีบสร้างหลังคาให้หลวงปู่ทำที่มหาวัดฝนตกมาแล้ว คนขึ้นไปไหว้ลื่นหกล้มหัวแตกขาหักก็มี ข้าวของที่ถวายหลวงปู่เนี่ยเจอฝนเจอลมเนี่ยเสียหายดอกไม้กระจุยกระจาย จะพยายามสร้างหลังคา ก่อนฝนจะมาเนี่ยก่อนเข้าพรรษาก่อนเข้าพรรษาจะทำหลังคาให้หลวงปู่ให้ได้
โอ้ดีดีต้องฝากโยมแม่ไว้ด้วย
ครับตั้งใจ คุณแม่ทำมา50,000เป็นเจ้าภาพเสาต้นแรกตั้งแต่ยังไม่เขียนแบบ
เผื่อโยมแม่มีศรัทธามีกำลังทรัพย์นะจะรับเป็นเจ้าภาพโครงหลังคา
นี่เรียนให้ทราบนะครับมณฑปนี้นะครับมณฑปเนี้ยมณฑป1 ต้น 2 ต้น 5 ต้นเนี่ยดาราวิดีโอเป็นเจ้าภาพทั้งหมดเลย ดาราวิดีโอคุณชัยรัตน์สังวริบุตร
คุณไพรัตน์ไพรัตน์สังวริบุตร
ครับรับเป็นเจ้าภาพทั้งหมดกี่ล้านก็ไม่เกี่ยงฮะขอเป็นเจ้าภาพทั้งหมด แล้วก็มณฑปเล็กนี่คุณสมใจชาวสังเกตผู้จัดการอิมพีเรียลนะครับเราถามว่าเท่าไหร่ นะครับถามว่าเท่าไหร่จะเป็นเจ้าภาพ ก็อย่างเนี้ย300,000ถามช่างมาแล้ว300,000อย่างนี้ก็คงประมาณ500,000บอกว่าทำไมมันต่างกัน
เพราะใหญ่
บอก5เนี่ย500,000
แต่ทีนี้จากเสาขึ้นไปจะไปหาตรงนั้นยังไม่มีต้องหา
เนี่ย 300,000 นะฮะ
ที่จะเป็นคาน เป็นหลังคาเป็นอกไก่สิ่งต่างๆยังไม่มีเจ้าภาพ
แม่กิมฮวยของแม่กิมฮวยต้นนี้นะแม่นะ ครับเนี่ยเสาด้านหน้าหลวงปู่เนี่ยนะจองก่อนเนี่ยต้นนี้ด้านหน้า
โยมแม่กิมหวยจองก่อนเลย
ก่อนใครตั้งแต่ยังไม่เขียนแบบ
โอ้ก่อนใครเลยโยมได้อะไรได้ก่อนเขาเลยโยมนะตั้งแต่ยังไม่เห็นโครงสร้างไม่เห็นอะไรเลย
ตอนนั้นแบบก็ยังไม่มี
เหมือนกับ
อ้าวมาท้องนี่แม่โอ้
โยมแม่ประเดิม
แม่
พอแม่โยมแม่กิมหวยประเดิมคนอื่นก็ตามมาเรื่อยๆนะเป็นเนื้อนาบุญนะโยมนะเห็นแล้วภูมิใจนะโยมได้เห็นแล้วภูมิใจนะมีความภาคภูมิใจ
คุณแม่มณีรัตน์นะ และครอบครัวนำกระเพาะปลามาถวายหลวงปู่โต2 วัน 2 คืนนะครับหมดเงินไปหลายหมื่นหลายพันก็ขอให้ย้อนมาหลายหมื่นหลายแสนหลายล้านนะครับ ครับคุณฉัตรแล้วคุณฉัตร ขอแม่หอมที่สาธุครับ ใครจะทำเครดิตบริษัทอเมริกันเอ็กซ์เพรสจ้า คุณแม่นะ ครับผมครับผมครับ
ผมนึกว่าปฏิมนต์ขององค์เดียว
ด้วย
ขอกราบอาราธนา
ผู้รักษานะ
พระคุณเจ้าทุกรูปนะครับฉันภัตตาหารเพล
จ้ะ แค่มีเบอร์โทรศัพท์
นะครับ
50,000 อยู่ด้านหน้าอยู่ด้านหน้าปู่โต
50,000เล่นแถมหลวงปู่ให้19 นิ้ว โอ้ ต้นละหมื่น
50,000ก็
50,000
50,000ก็จะนี่ไงด้านหน้าเนี่ยด้านระเบียงระเบิงแถวเนี่ยด้านหน้าเนี่ย
50,000
เออ50,000ด้านหน้าด้านหน้า
มันได้ เงิน
มาแย่
ถวาย ได้ที่ดินถวายอีก มันถึงได้สร้างใหญ่โต
นินเผาใบยอ
วันนี้มีปลาช่อนนะคะปลานี้หมด แต่ตรงหน้าแถวนี้มีทานปลาช่อนกัน
ปลากระทิงปลา
ปลาทูเผา
ช่อนเผาเกลือ
มีแจ่วให้ด้วย
มีผักด้วย
มามีป่ะ
ปลาม้ามีไหม ปลาม้าไม่มี
มีปลาเนื้ออ่อนปลาคังปลากดปูปลากระทิง
เอาปลาช่อนอะไรเผาเกลืออะไรเมื่อกี้
มีแจ่วด้วย
ใช่ค่ะ
กินปลากระทิงแบบ
ปลาช่อนเผาเกลือ
ปลากระทิง
ปลากระทิงเป็นไง
โค้งอร่อย
ปลากระทิง
ไม่เหนียวนะคะ
ปลากระทิงอร่อยเหรอ